สวัสดีครับ กับผมสามเณรณัฐพงษ์ กิ่งแก้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดป่าตันหลวง ตำบลป่าตัน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมวัดป่าตันหลวงกันนะครับ
นี่คือศาลาการเปรียญของวัดป่าตันหลวงนะครับ ใช้สำหรับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หอมณฑปประดิษฐานองค์พระพุทธรูปเจ้าไม้แก่นจันทร์ วันนี้เราก็นิมนต์แขกรับเชิญพิเศษได้มาบรรยายว่าพระพุทธรูปเจ้าไม้แก่นจันทร์มาอยู่ที่วัดป่าตันหลวงได้อย่างไร นี่ก็คือแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาเล่าประวัติพระเจ้าไม้แก่นจันทร์ ท่านพระบุญจันทร์ ขันติธัมโม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าตันหลวง
ก็ขอเจริญพรกับนิสิตมหาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วันนี้อาตมาพระบุญจันทร์ ขันติธัมโม วงเล็บว่านามสกุลวันดี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าตันหลวง วัดป่าตันหลวงนี่เป๋นวัดตี้เก่าแก่ยาวนาน โดยมีองค์พระพุทธรูปเจ้าแม่แก่นจันทร์ได้มาประดิษฐานตี้วัดป่าตันหลวงตี้นี่ <coughs> อาตมาก็จะเล่าเถิงประวัติตี้องค์พระพุทธรูปเจ้าแม่แก่นจันทร์ได้มาประดิษฐานตี้ ณ วัดบ้านป่าตันหลวง ณ ตี้นี่ จะเล่าย้อนไปเมื่อพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย อายุได้ 73 พรรษา พญาเปิ้นเป๋นพญาปเสนทิโกศลเนี่ย เปิ้นเป๋นพญาเจ้าเมืองสมัยนั้น เปิ้นก็ได้ไปไหว้ไปสาไปสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้าไปทุกวันทุกวัน มีหั้นวันนึ่งไปแล้วบ่เจอ พญาปเสนนี่ก็ได้น้อยอกหมองใจ๋ บ่ได้ไหว้ บ่ได้สา บ่ได้สนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้า หลังจากพระพุทธเจ้าออกไปโปรดสัตว์ตี้อื่นตี้ไก๋ กลับมาวัดหั้นแล้ว พญาปเสนทิโกศลเนี่ยก็ได้ไปเข้าเฝ้า ได้ไปสนทนาธรรม ได้ไปไหว้ไปสาเหมือนเก่าเหมือนเดิม หลังจากได้สนทนาธรรม ได้ไหว้ได้สาแล้ว พญาปเสนทิโกศลเนี่ยก็ได้ถือโอกาสได้ขออนุญาตจากพระพุทธเจ้าเป๋นผู้สร้างพระพุทธรูปขึ้นมาหนึ่งองค์ หลังจากขอแล้วพระพุทธเจ้าก็มาเล็งเห็นว่าเป๋นก๋านดี พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตหื้อพญาปเสนทิโกศลเนี่ยเป๋นผู้ได้รับอนุญาตจากพระพุทธเจ้า ได้สร้างพุทธรูปขึ้นมา หลังจากพญาปเสนเนี่ยฮู้ข่าวว่าได้รับอนุญาตจากพระพุทธเจ้าแล้ว พญาปเสนทิโกศลก็ได้ใจ๊ลูกน้อง ใจ๊ทหารของเปิ้น ไปหาไม้ ได้ไม้แก่นจันทน์แดงมาหนึ่งท่อน หลังจากได้มาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว พญาปเสนทิโกศลเนี่ยก็ได้ใจ๊ทหารเนี่ยไปหาช่างฝีมือตี้แกะพระพุทธรูปสวยๆ งามๆ ได้มาแล้ว หลังจากได้มาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว พญาปเสนทิโกศลเนี่ยก็หื้อช่างคนเนี่ยได้ลงมือกระทำ ทำพระพุทธรูปขึ้นมา ก่อนตี้พระพุทธรูปเจ้าไม้แก่นจันทน์ตี้ไปอยู่มาคักขี้คักโคยอยู่แล้ว ทีนี้ตี้ก่อนตี้จะมาเถิงวัดป่าตันหลวงนี้ สมัยนั้นเปิ้นว่าเกิดศึกสงครามโลกครั้งตี้สอง มีตุ๊เจ้าหรือว่าพระสงฆ์ได้เอารบลี้สงครามมา พอมาเถิงปะแม่น้ำสองสาย แม่น้ำ มีป้อก๊าเรือสำเภาได้มาขายของพอดี มาเจอกั๋นพอดีกับตุ๊เจ้าพระสงฆ์ แล้วป้อก๊าเนี่ยก็ได้ขอพระพุทธรูปตี้จากพระสงฆ์ตี้ตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้านี่ก็จะไว้กับตั๋วก็กั๋วบ่ปลอดภัย ก็เลยเอาหื้อป้อก๊า ป้อก๊าเฮือสำเภานี่ได้จากพระสงฆ์ ได้จากตุ๊เจ้ามาแล้ว ป้อก๊าก็บ่ฮู้ว่าจะไปไว้ จะเอาไว้ตางใดก็กั๋วคนหัน ก็เลยไปมัดบ่มไว้ปื้นใต้เรือ ใต้ต๊องเรือ ทีนี้มัดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว พายเรือแล้วเรือบ่ยอมพุ่งไปตางหน้า ป้อก๊าเฮือสำเภาเนี่ยก็ได้มากึ๊ดว่า เอ๊ะ บ่าเต้ากูเอาพระเจ้าไว้ตางปื้นเฮือก้า ก็ได้กราบอาราธนาขึ้นมา มาไว้ตางบน แล้วก็หาของตี้ตั๋วขายน่ะ เอาปกหุ้ม เพื่อบ่หื้อคนได้ฮู้ได้หัน ก็กำนี้นี่ก็พายเรือ เรือก็แล่นไปต๋ามสายแม่น้ำ พอมาเมินเข้าเมิน เมินนานหลายวันหลายเดือนเข้ามา พอมาเถิงจังหวัดลำปางขณะนั้น ต๋อนนั้นต๋อนตี้นี่ ขณะนั้นคือจังเมืองสุวรรณภูมิ เมืองระแหง ขณะนั้นก็คือว่าจังหวัดตากของเฮาขณะนี้ แล้วก็ทีนี้ก็ขายของขึ้นมา ขึ้นมาเรื่อยๆ พอมาเถิงจังหวัดลำปาง อำเภอเกาะคา บ้านฮ้องหั้น แต่หั้นเปิ้นฮ้องบ้านสบจาง จะมีแม่น้ำสองสายไหลมาจนกั๋นหั้น เฮือของป้อก๊าเฮือสำเภาเนี่ย ได้ไปตั๊ดหั้น มีแม่น้ำสองสาย คือเส้นนี้เป๋นเส้นแม่วัง นี่เส้นเป๋นแม่น้ำแม่จางไหลมา พอเฮือของป้อก๊าเฮือสำเภาเนี่ยมาตั๊ดหั้นนี่ องค์พระพุทธรูปเจ้าไม้แก่นจันทน์เนี่ย ได้แสดงอิทธิฤทธิ์หื้อป้อก๊าเฮือสำเภานี่ได้หัน ทำหื้อน้ำวนพัดตาไกล พัดเอาหัวเฮือของป้อก๊าเนี่ยไปตางสายแม่วัง สวนกระแสขึ้นมา มาตางสายแม่น้ำแม่จางของเฮานี้ ขายของขึ้นมา ขึ้นมาเมินนานหลายวันหลายเดือนมา พอมาเถิงหมู่บ้านบ้านนึ่งกว้างใหญ่ เปิ้นฮ้องบ้านป่าตันหลวงดอนจาง ป้อก๊าเฮือสำเภาได้จอดเฮือขายของอยู่ตี้หั้น ขายของจ๋นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ป้อก๊าเฮือสำเภาก็ได้ไปลาสวนต้านเจ้าอาวาสวัดป่าตันหลวงดอนจาง แล้วก็ลงมาแล้วก็ไปลาศาลเจ้าป้อข้อมือเหล็ก แล้วก็ลงมาหาเฮือ แล้วเพื่อว่าจะพายเรือกลับออกไปตี้แม่น้ำสองสายมาไหลจนกั๋นหั้น พอพายเฮือจะออกมา เฮือบ่ยอมออก พายแล้วเฮือบ่ยอมไปตางหน้า ป้อก๊าเฮือสำเภาก็มาอธิษฐานว่า หากว่าองค์พระพุทธเจ้าไม้แก่นจันทร์จะประดิษฐานตี้วัดป่าตันหลวงดอนจางตี้นี่ ก็ขอแสดงอิทธิฤทธิ์หื้อหันแถมกำ ทีนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนลงมาอย่างหนักเลย ฝนตกลงมาอย่างหนักเลย เลยได้อยู่ตั้งแต่บัดนั้นจ๋นเถิงบัดนี้ แล้วเปิ้นก็ย้ายวัดขณะนั้นมาตั้งตี้ปัจจุบันตี้นี้ 2025 พระพุทธรูปเจ้าไม้แก่นจันทร์อยู่ตั้งแต่บัดนั้นจ๋นเถิงบัดนี้ อันนี้คือประวัติย่อๆ จากพระพุทธรูปเจ้าไม้แก่นจันทร์ตี้ได้มาประดิษฐานตี้วัดป่าตันหลวงดอนจาง ป่าตันหลวงตี้นี่ อันนี้ก็คือประวัติย่อๆ
ซุ้มประตูโขงโบราณวัดป่าตันหลวง คือที่อยู่ของพระพุทธ หรือเพื่อเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ อาจจะพัฒนาขึ้นจากเจดีย์ทรงปราสาทของล้านนา หรืออาจจากซุ้มประตูจากขอมที่มาจากศาสนาฮินดูของอินเดีย ซุ้มประตูโขงเก่าอยู่หน้าวิหารที่สร้างทับวิหารเดิมที่ผุพังไป ซุ้มประตูโขงสื่อถึงการผ่านป่าหิมพานต์ จึงมีสัตว์ในป่าหิมพานต์ประดับที่ซุ้มประตูโขง ฐานซุ้มประตูสี่เหลี่ยม ย่อมุม 12 ตรงกลาง ด้านเป็นช่องคล้ายช่องหน้าต่าง เหมือนเป็นหน้าต่างของแต่ละชั้น มีหน้าต่างห้าชั้น แสดงถึงปราสาทนั้นมีห้าชั้น ตกแต่งลวดลายปูนปั้นประดับกระจก ซุ้มประตูปูนปั้นลายดอกไม้ประดับกระจกสี มีกินรี บานประตูแกะสลักรูปทวารบาล
ประวัติต้นกล้วย ต้นกล้วยเหล่านี้เจ้าแม่จามเทวีปลูกไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ตอนที่มาบูรณะวัดป่าตาลหลวง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หอพิพิธภัณฑ์วัดป่าตันหลวง วันนี้ผมจะพาทุกคนได้เข้าไปเยี่ยมชมของเก่าของโบราณข้างบนกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนหอพิพิธภัณฑ์วัดป่าตันหลวง ก็จะมีของเก่าของโบราณอย่างเช่น ก็จะมีพวกเครื่องดนตรี ของใช้ของเก่าโบราณ ของพวกนี้ก็จะมาจากชาวบ้าน ที่เขาอยากจะเก็บของเก่าไว้ ก็เลยเอามาให้วัดเก็บดูแลรักษาสืบทอด
ทางวัดป่าตันหลวงก็ได้จัดเก็บธรรม เป็นธรรมล้านนาสมัยเมื่อก่อน เป็นตัวเมือง เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้สืบทอดได้เรียนตัวเมืองตัวล้านนาต่อไป
สำหรับต่อไปคือเครื่องมือ เครื่องใช้และอุปกรณ์ช่างฝีมือแบบดั้งเดิม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์วัดป่าตาลหลวง สิ่งของต่างๆ ถูกวางเรียงกันบนโต๊ะไม้และโต๊ะที่มีพื้นผิวเป็นสีขาว วัสดุเครื่องมือส่วนใหญ่ทำจากไม้เป็นหลัก ซึ่งมีสีเข้มและดูเก่าแก่ บ่งบอกถึงการใช้งานจริงในอดีต ทำให้เราสัมผัสได้ถึงภูมิปัญญาช่างฝีมือสมัยโบราณ เครื่องมือช่างไม้หลายชนิด เราสามารถสังเกตเห็นด้วย เช่น กบใส่ไม้ หลายรูปแบบและขนาด นอกจากนี้ยังมี สำหรับห้องต่อไป เป็นห้องที่เก็บพระพุทธรูป ปางสมาธิ และปางมารวิชัยจำนวนมาก จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบภายในห้องที่มีการตกแต่งด้วยไม้ ลักษณะของพระพุทธรูป ส่วนใหญ่เป็นพระพุทธรูปที่สร้างจากโลหะ หรือไม้แกะสลัก บางองค์มีสีทองเหลืองเข้ม บางองค์มีสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ จากเนื้อไม้หรือการลงรักปิดทองที่เก่าแก่ บ่งบอกถึงอายุและความศักดิ์สิทธิ์ที่สะสมมานาน
ประวัติต้นส้มป่อยโบราณ ต๋ามต๋ำนานเล่าขาน สืบทอดกั๋นมา ว่าต้นส้มป่อยต้นนี้ สมัยพระเจ้านางจามเทวี ได้ทรงมาบูรณะวัดป่าตาลหลวง และในช่วงเดือนเมษาของปี๋พุทธศักราช 265 พระนางจามเทวีได้นำน้ำส้มป่อยมาสละสลงสักการะปู๋จาองค์พระพุทธรูปเจ้าไม้แก่นจันทน์ ณ สถานตี้นี้ เม็ดส้มป่อยก็ได้ตกลงปื๊น แล้วเจริญเติบโตมาจ๋นปัจจุบันนี้ เป๋นส้มป่อยเดือนห้าเป็ง